มาในวันนี้นะ เราจะมา แนะนำท่าออกกำลังกาย สำหรับตูดนะครับชื่อว่า glutes medius นะครับนะหรือกล้ามเนื้อสะโพก นะฮะ หน้าที่ของเขาคือให้ความมั่นคง นะครับ ของสะโพกนะ โอเคเอาใจผู้หญิงหน่อยเผื่อว่าจะมี FC ผู้หญิงมาดูจริงๆตูดผมก็ใหญ่มากนะ ผมก็สอนปั้นตูดได้นะ <laughs> เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า มา ท่านี้นะครับวิธีเริ่มต้น ก็คือ เหยียดขาตรงอย่างนี้ นะครับแล้วก็งอขา45องศา ขาท่อนนี้45นะครับ ครับ45 45นะ ฮะ จากนั้นนะครับมือนี้ วางไว้ตรงนี้แขนนี้รองหัว สังเกตดูเอว ตอนนี้ มันแอ่นอยู่มันเอียงอยู่มันไม่ตรงเพราะฉะนั้นวิธีคือผมจะดัน เห็นปะ ตรง อย่างนี้ ไม่ตรงนะครับนี่คือส่วนสำคัญเลยนะ อีกทีนะดัน ตรง อันนี้ ไม่ตรง นะครับ นี่คือส่วนสำคัญที่เล็กน้อยที่สุดนะแต่ว่ามันเป็นเส้นผมบางภูเขาอะบางทีเราไม่รู้ตัวนะครับ ลอง ต้องลองแก้ตรงนี้ก่อนนะนี่ อย่างนี้ อย่างนี้ต่อไปนะครับหลังจากที่เราจัดสะโพกแล้วนะครับสะโพกไอ้ตรงเนี้ย กับตรงข้างบนน่ะสะโพกอะไรจะบอกว่าไงดีวะสะโพกต้องขนานกับพื้นก็คือตรงเนี้ย ของ ฝั่งข้างล่างอ่ะมันก็ต้องติดพื้นด้วยนะ แล้วมันขนานกันใช่ไหมล่ะ โอเคต่อไป step ที่2กางขาออกไป อันนี้ไม่มีก็ดันไว้นะคือโทษที การดันไว้แล้วก็กางขานะครับ จังหวะที่กางขึ้น พยายาม อย่าให้ตัวมันขยับเลยให้ตัวมันนิ่งๆ โอเคสมมุติว่าครบแล้วนะครับทิปต่อไป ขาซ้ายที่ติดพื้นอ่ะดันมันไว้ดันไว้ดันติดพื้นกางขาขวาออกแบบนี้นะครับแหก นะ แหก ถ้าตะคริวกินฝ่าเท้านั่นหมายถึงว่าคุณกำลังจิกเท้าเกินไปนะครับเกร็งที่เท้าเกินไปยางอาจจะหนักไปลดน้ำหนักลงนะครับ ง่ายไหมง่ายมากเลยนะท่านี้ไม่มีอะไรเลยแต่ความสำคัญคือการจัดลำดับการปรับสรีระของตัวเองให้มันเข้าที่นี่แหละคือเรื่องใหญ่ที่สุด นะครับ โอเค ประมาณนี้คงจะหมดแล้วมั้งมีอะไรที่จะต้องเพิ่มไหมวะอ๋อมองเป็นแกนแล้วกันมองจากข้างหน้าถ้ามองจากเข้ามา เห็นผมนอนเนี่ยให้ปรับแนวนี้ด้วยอะเอวอย่างเงี้ยให้ปรับเอวเห็นปะเอวยักษ์เอวตรงเอวยักษ์เอวตรงเนี่ยให้ปรับอันนี้นะครับส่วนแกนที่2มองจากข้างๆหมายถึงว่ามองจากข้างบนลงมาตรงเนี้ยนะ ดูว่าแอนหรือเปล่าห้ามแอนห้ามม้วนเห็นสังเกตหลายๆคนเขาเล่นไปมันจะม้วนเงี้ย มันก็ไม่โดนนะ มันก็จะไปโดนกล้ามเนื้อชิ้นอื่นนะเพราะร่างกายเราอะมันเจ๋งเว้ยคือมันสามารถดึงอันนู้นอันนี้มาชดเชยได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอะ ต้องล็อก เราต้องล็อกท่าให้ได้เว้ยแล้วเราก็ฝึกกล้ามเนื้อชิ้นนั้นเบาๆเบาๆนะครับไม่ต้องรีบหรอกไม่ต้องใช้หนักหรอกก่อนผมก็คิดว่า ทำไมต้องเล่นตูดด้วยวะประโยชน์ของตูดมันมีอะไรวะมันไม่เท่อะเล่นตูดอะเอ้ยมันตุ๊ดว่ะผู้หญิงเขาเล่นกันนะครับแต่หารู้ไหมคือตูดเนี่ยมันเป็นกล้ามเนื้อที่ต่อบนและต่อล่างระหว่างลำตัวกับขา lower ใช่ป่ะมันคือบานพับของร่างกายใช่ป่ะคือถ้ามันไม่ได้ฝึกหรือว่ามันไม่ได้ถูกใช้งานเลยอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะมีอาการบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นเจ็บเข่าเจ็บ หลังปวดหลังปวดเอวอะไรเงี้ยปวดเข่าเงี้ยคือเรื่องใหญ่นะเพราะว่าฮิปมันคือ จุดตรงกลางฮะจุดเขาเรียกว่าดีให้เข้าใจง่าย คือพยายามจะพูดให้มันเข้าใจง่ายเลยมันก็เลยดูแบบอยู่ยากนะเว้ย ก็คือมันเป็น จุดระหว่างต่อขากับต่อตัวบนน่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีแรงอ่ะบานพับมันพับไม่ได้อ่ะมันก็จะไปหมุนตรงจุดอื่น สมมุติว่าอย่างเช่นปวดหลังใช่ป่ะจุดหมุนมันอยู่ที่ตูดใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าตูดมันไม่รู้จักหรือว่ามันตึงนู่นนั่นเนี่ยมันก็จะไปหมุนที่เอวนึกออกป่ะเวลาก้มตัว เวลา hip hinge เนี่ยเวลาฝึก deadlift เนี่ยเวลาก้มเนี่ยอันเนี้ยเราเรียกว่าพับสะโพกใช่ป่ะการเรียกพับสะโพกแต่ถ้าเกิดว่าคุณ hip hinge ไม่เป็นเนี่ยคุณพับสะโพกไม่เป็นคุณก็จะไปเอาหลังพับแทนไงพอคุณเอาหลังพับมันก็หลังงัดมันก็ปวดหลังไงง่ายป่ะล่ะแค่นี้แหละนะครับก็พยายามจะทำอะไรให้มันง่ายและเข้าใจง่ายเพื่อจะได้ไปพัฒนากันครับซึ่งท่านี้มันเป็นท่าที่แบบดูง่อยๆโง่ๆมากเลยแต่ว่าบอกเลยไม่โคตรสำคัญครับไม่ว่าจะเป็นในการพัฒนาของท่าสควอตเองท่านี้ก็ สำคัญมากๆเช่นเดียวกันนะครับโอเค ไปก่อนดีกว่า พูดเยอะเดี๋ยวคลิปมันยาวบ๊ายบาย